สวัสดีครับทุกคนครับผม nuenglc ครับวันนี้เรากลับมาเจอกันกับในช่วงของหลอนตามสั่ง EP ที่ 32 แล้วนะครับในส่วน EP ที่ 32 นี้ผมต้องขอบอกเลยครับว่าเรื่องราวที่คุณจะรับชมรับฟังในต่อไปนี้นั้นจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านศาลายาที่จังหวัดนครปฐมครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่นักศึกษาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยเขาได้มาถ่ายทอดเรื่องราวประสบการณ์สยองขวัญเรื่องราวประสบการณ์หลอนที่เกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้มากันนะครับซึ่งเรื่องราวที่คุณจะรับชมรับฟังในต่อไปนี้นั้นผมต้องขอบอกเลยนะครับว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆนะครับเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่นักศึกษาแต่ละรุ่นเนี่ยเขาก็จะเล่าต่อๆกันมาครับซึ่งบางเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องจริงและบางเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบรุ่นพี่นั้นแต่งขึ้นมาเพื่อแกล้งรุ่นน้องนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกันก่อนอื่นผมอยากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ไปเพื่อนของคุณที่อยู่ที่มหาลัยแห่งนี้ได้รู้ว่า มหาลัยชื่อดังศาลายาแห่งนี้นั้นมีเรื่องหลอนอะไรนะครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องประสบการณ์สยองขวัญกันนั้นมาปูพื้นความรู้กันก่อนครับในสมัยก่อนเนี่ยพื้นที่ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับมหาลัยที่ตั้งอยู่ที่ศาลายานี้นะครับซึ่งในอดีตนะครับศาลายานี้เนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องการเป็นซ่องสุมโจรมากๆครับแล้วว่ากันว่าในอดีตนะครับพื้นที่ศาลายาหรือว่าพื้นที่ของมหาลัยแห่งนี้เนี่ยเรื่องลือกันเรื่องของผีดุกันมากครับซึ่งก็จะมีชาวบ้านหลายคนนะครับที่พบเจอตั้งแต่สมัยมหาลัยยังไม่ตั้งจนกระทั่งมหาลัยสร้างเสร็จเนี่ยชาวบ้านก็ยังเจอรวมไปถึงนักศึกษาที่มาเรียนเนี่ยหลายๆคนก็เจอนะครับชื่อศาลายานี่นะครับในอดีตนะครับเขาก็เล่าต่อๆกันมาครับว่าสมัยก่อนศาลายานะครับจะเป็นชื่อที่คู่มากับคำว่า ศาลาทำศพครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะสันนิษฐานกันครับว่าคำว่าศาลายาในปัจจุบันนี้นะครับก็อาจจะอ้างอิงมาจากในอดีตน่าจะมีเหมือนกับว่าผู้คนเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยล้มตายกันเป็นจำนวนมากครับในอดีตนะครับศาลายาเนี่ยจะเป็นที่ค่อนข้างที่จะเปลี่ยวแล้วก็ห่างไกลความเจริญมากๆครับถนนหนทางเนี่ยยังไม่ตัดผ่านครับชาวบ้านในละแวกนั้นเนี่ยเวลาเจ็บป่วยเป็นไข้อะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีใครกล้าออกไปหาหมอครับจึงได้มีการตั้งศาลาขึ้นเพื่อจ่ายยาแก่คนเจ็บเหล่านั้นนี่ก็ถือว่าเป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับว่าคำว่าศาลายานี้มาจากไหนอะไรยังไงนะครับแต่ในส่วนของเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้นี่แหละครับ เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจพอสมควรนะครับ ถามว่าเรื่องหลอนเนี่ยหลอนแค่ไหนผมบอกได้เลยครับว่าแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยแห่งนี้นั้น หลอนสุดๆครับผมจะเริ่มปูพื้นตั้งแต่ความเป็นมาของมหาวิทยาลัยแห่งนี้เลยนะครับเดิมทีนะครับพื้นที่ของมหาลัยแห่งนี้นะครับเป็นที่ดินพระราชมรดกจากรัชกาลที่4ตกทอดมายังรัชกาลที่9นะครับต่อมาในสมัยรัชกาลที่9ครับท่านก็ได้ให้มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับซื้อที่ดินส่วนพระองค์ในราคาที่ถูกเป็นพิเศษครับจำนวน 1,250 ไร่เพื่อที่จะก่อสร้างเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนี้ขึ้นมาครับและทำให้ชาวบ้านที่เคยอยู่อาศัยแถบนั้นเนี่ยจะต้องอพยพออกไปจากพื้นที่นี้จนหมดครับแต่สิ่งต่างๆที่หลงเหลืออยู่ตอนที่ชาวบ้านเนี่ยย้ายออกจากพื้นที่แห่งนี้นั้นนั่นก็คือพวกศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรต่างๆนะครับก็จะต้องถูกรื้อถอนออกไปครับเพื่อเตรียมที่จะสร้างเป็นมหาวิทยาลัยนะครับและแน่นอนครับว่าจากเดิมทีที่เคยเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยเคยเป็นพื้นที่ที่เคยสร้างความศรัทธาให้กับชาวบ้านต่างๆสุดท้ายเนี่ยได้กลายมาเป็นสถานที่ราชการหรือว่าสถานศึกษาต่างๆเนี่ย เรื่องราวพิศวงเรื่องราวหลอนๆเกี่ยวกับพวกอาถรรพ์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มขึ้นครับหลังจากที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับได้เตรียมพื้นที่ที่จะสร้างอาคารเตรียมจะเสร็จแล้วพร้อมจะให้นักศึกษาเข้ามาเรียนแล้วนะครับปรากฏว่าในวันเตรียมเปิดตึกหอพักนักศึกษาครับ มีนักศึกษาชายคนหนึ่งครับดันป่วยกระทันหันโดยไม่มีเค้าโครงว่าจะป่วยขึ้นมาได้ครับโดยปกติแล้วนะครับนักศึกษาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่สุขภาพดีมากแต่จู่ๆครับนักศึกษาคนนี้นั้นดันมาป่วยแบบกระทันหันครับผลจากการป่วยคราวนี้ครับทำให้นักศึกษาคนนี้นั้น กลายเป็นคนพิการไม่สามารถมาเรียนต่อได้ครับและก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาครับว่าเป็นเรื่องราวอาถรรพ์ของการสร้างบนที่ดินแห่งนี้ครับและนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องสยองอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับว่ากันว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับตั้งแต่มีมหาวิทยาลัยแห่งนี้สร้างขึ้นมาเนี่ย มักจะมีผู้เสียชีวิตบ่อยๆครับเช่นอุบัติเหตุตรงสี่แยกพุทธมณฑลทำให้นักศึกษาหลายคนเสียชีวิตกันเยอะพอสมควรเลยครับรวมไปถึงการทะเลาะวิวาทจนกระทั่งเสียชีวิตกันที่ตึกคณะสิ่งแวดล้อมนักศึกษาหลายคนก็มักจะเห็นครับว่ามีคนเนี่ยเดินเข้าต้นไม้เดินผ่านไปผ่านมาเยอะมากเลยครับจากเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์รวมกันนี้นะครับเลยต้องมีการอัญเชิญพระพุทธรูปองค์หนึ่งครับมาตั้งไว้ที่บริเวณหน้าหอพักนักศึกษาเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับนักศึกษานั่นเองครับนอกจากนี้ครับครั้งหนึ่งนะครับที่คณะสังคมศาสตร์ได้จัดให้มีการทำบุญครั้งใหญ่ขึ้นมานะครับในขณะที่กำลังทำพิธีอยู่นะครับก็มีคนงานคนหนึ่งครับเกิดอาการคล้ายกับผีเข้าสอบถามไปสอบถามมาครับผีที่เข้าสิงคนงานนี้เป็นผีแขกครับเป็นผีที่นับถือศาสนาอิสลามที่เสียชีวิตบนพื้นที่แห่งนี้ครับและดวงวิญญาณก็ยังคงวนเวียนอยู่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดครับพอหลังจากที่ผีแขกตัวนี้ออกจากร่างคนงานไปแล้วนะครับหลังจากนั้นครับในแต่ละปีละปีเนี่ยเมื่อคณะเนี่ยได้ทำบุญครั้งใดนะครับก็จะต้องมีการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับวิญญาณผีแขกตนนี้ทุกครั้งเลยครับ และนอกจากเรื่องราวของผีแขกแล้วเรื่องราวของเรือนไทยก็หลอนไม่แพ้กันครับว่ากันว่าเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ.
2529 ครับในขณะที่ทำการสร้างเรือนไทยเพื่อที่ให้เป็นศูนย์วิจัยวัฒนธรรมของเอเชียอาคเนย์อะไรสักอย่างนี้นะครับ เคยมีคนเล่าว่านะครับขณะกำลังก่อสร้างเนี่ยมักมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำเลยครับ จู่ๆนะครับคนงานก็จะเกิดอุบัติเหตุบ้างถูกค้อนตอกเสาเข็มทับบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายก็ไปเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลบ้างซึ่งก็มีหนึ่งเหตุการณ์ครับเป็นงานทำบุญอาคารเรือนไทยแห่งนี้นะครับในขณะที่กำลังทำพิธีครับพระสงฆ์9รูปกำลังสวดทำน้ำพระพุทธมนต์โดยพระภิกษุรูปหนึ่งครับกำลังจุดเทียนร่ายคาถาทำน้ำมนต์อยู่ จู่ๆพระภิกษุรูปที่4ครับก็เกิดอาการน้ำลายฟูมปากขึ้นมาแล้วก็พ่นน้ำลายออกมาครับทำให้บรรดานักศึกษาอาจารย์ต่างๆเห็นภาพกันเนี่ยทุกคนต่างพากันตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยครับและพระภิกษุที่กำลังทำน้ำมนต์อยู่นั้นนะครับหันไปเห็นพอดีก็ได้เอาน้ำมนต์ที่กำลังทำพิธีนะครับสาดเข้าไปที่พระสงฆ์รูปนั้นทันทีครับและท่านก็พูดว่าผีก็อยู่ส่วนผีวันนี้เป็นวันมงคลอย่ามาทำตัวให้เกิดความยุ่งยากและพอหลังจากที่สาดน้ำมนต์ใส่ครับอาการต่างๆก็ค่อยๆหายไปทันทีครับจากนั้นเนี่ยท่านก็ลุกขึ้นแล้วก็ยืนพนมมือนำน้ำมนต์เนี่ยประพรมไปทั่วอาคารเรือนไทยแห่งนี้เลยครับแต่ในระหว่างที่กำลังประพรมน้ำมนต์ไปเรื่อยๆนี่ครับท่านก็ไปหยุดอยู่ที่เสาต้นหนึ่งครับแล้วก็ตั้งคำถามปริศนาครับว่า มีใครเคยเห็นอะไรเป็นพิเศษที่เสาต้นนี้บ้างหรือไม่ทำให้ตอนนั้นทั้งอาจารย์นักศึกษาต่างๆที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ย ถึงกับอึ้งเลยครับเพราะว่าพระรูปนี้นะครับไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในระหว่างการก่อสร้างเรือนไทยนี้ว่ามีคนตายหรือว่ามีอุบัติเหตุอะไรต่างๆเกิดขึ้นเลยนะครับแต่ทำไมจู่ๆท่านถึงรู้ว่าเสาต้นนี้นั้นถึงมีเรื่องราวอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาได้มันก็มีเรื่องเรื่องหนึ่งครับที่ว่ากันว่ามีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งเข้าไปอ่านหนังสือบริเวณเรือนไทยแห่งนี้ครับเวลาผ่านไปจนเริ่มเย็นครับในขณะที่นักศึกษาคนนั้นกำลังเก็บข้าวเก็บของเตรียมจะกลับหอพักแล้ว ก็เหลือบไปเห็นเส้นดำๆคล้ายเส้นผมของใครบางคนปลิวไสวอยู่ไม่ไกลครับก็เลยเข้าไปดูใกล้ๆครับปรากฏว่าเส้นผมนั้นเป็นเส้นผมของผู้หญิง ใส่ชุดไทยโบราณกำลังห้อยหัวลงมาจากเสาเรือนไทยปากนี่ยิ้มแสยะเห็นฟันสีดำครับนักศึกษาคนนั้นถึงกับกรีดร้องสลบเป็นลมทันทีครับพี่รปภ.ได้ยินเสียงครับจึงรีบเข้ามาทำการปฐมพยาบาลแล้วก็มาช่วยเหลือน้องคนนี้ครับ นอกจากนี้รุ่นพี่บางคนยังเล่าต่อๆกันมานะครับว่าเสาต้นหนึ่งในเรือนไทยแห่งนี้นะครับ มันเป็นเสาตกน้ำมันครับและนอกจากนี้ครับอีกหนึ่งตำนานนะครับที่นักศึกษาหลายๆคนเนี่ยจะรู้จักกับตำนานนี้ดีครับเป็นตำนานที่เล่าขานกันมานะครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่น่ากลัวมากๆครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของเพลง รักน้อง เจ้านกน้อยล่องลอยโผยบินจากแผ่นดินทะเลสีครามนั่นนะครับ ที่ว่ากันว่าเนื้อเพลงรักน้องเพลงนี้หรือว่าเพลงเจ้านกน้อยนี้เป็นเพลงอาถรรพ์ของชาวศาลายาครับเรื่องราวก็มีอยู่ว่ามีนักศึกษาพยาบาลคนหนึ่งครับเธอถูกพ่อแม่บังคับให้เรียนในสายที่ไม่เต็มใจจะเรียน ด้วยความเสียใจนักศึกษาพยาบาลคนนั้นจึงได้ปีนขึ้นไปด่านฟ้าของหอพัก แล้วก็เขียนข้อความสั้นๆนี้ไว้หลังจากนั้น ก็ทิ้งร่างลงมาสู่พื้นด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจครับ เพลงรักน้องนี้นะครับจึงเป็นความหมายที่บ่งบอกถึงความระลึกถึงนักศึกษาพยาบาลคนนั้นนักศึกษาที่เรียนที่มหาลัยแห่งนี้จะถือกันว่าเพลงเพลงนี้นั้น ห้ามร้องในเวลากลางคืนครับ แล้วว่ากันว่าถ้าใครคนใดคนหนึ่งร้องขึ้นมาแล้ว ต้องร้องต่อจนจบเพลงครับ มิเช่นนั้นจะเท่ากับว่า เป็นการเรียกนักศึกษาพยาบาลคนนั้น จากพื้นดิน มาสู่เจ้าของเสียงครับ ในบางครั้งนะครับศึกษารุ่นน้องที่เข้ามาใหม่หลายๆคนเนี่ยจะเจอเรื่องนี้กันเยอะครับเพราะว่ากันว่ามักจะเห็นว่ามีนักศึกษาเนี่ยทำท่าเหมือนจะโดดลงมาจากดาดฟ้าหอพักพอเห็นเขาก็ไปตามคนมาช่วยครับแต่พอมาถึงเนี่ยปรากฏว่าบริเวณนั้นไม่มีร่องรอยที่จะมีการกระโดดหรือว่ามีนักศึกษาคนไหน ออกไปอยู่บริเวณนั้นเลยครับซึ่งเรื่องราวของเพลงเพลงนี้นะครับผมบอกได้เลยครับว่าเป็นเรื่องราวที่หลอนมากๆใครที่รู้เนื้อร้องหรือว่ารู้ว่าร้องยังไงเนี่ยอย่าร้องในเวลากลางคืนโดยเด็ดขาดนะครับอันนี้ผมขอเตือนแล้วนะครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่โดยเด็ดขาดเลยนะครับและนอกจากนี้ครับเรื่องหลอนที่นักศึกษาหลายๆคนเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของ เชือกในห้องน้ำครับ เรื่องนี้นักศึกษาหลายคนจะรู้กันดีครับเพราะว่าเรื่องราวของเชือกในห้องน้ำนี้เป็นเรื่องราวที่มีแม่บ้านคนหนึ่งครับได้ผูกคอเสียชีวิตในห้องน้ำชาย ซึ่งห้องนั้นเนี่ยได้ถูกปิดตายไปพักใหญ่เลยครับเจ้าหน้าที่ที่หอพักเนี่ยก็พยายามปิดข่าวกันครับว่าห้องน้ำมันเสียบ้างก๊อกไม่ดีบ้างอะไรต่างๆนานาแต่ว่านักศึกษาชายที่อยู่ห้องตรงข้ามกับห้องน้ำนี่แหละครับมักจะได้ยินเสียงร้องไห้ระงมออกจากห้องน้ำแห่งนี้เป็นประจำเลยครับและพอเมื่อมองจากหอตรงข้ามครับ มีคนเคยสังเกตว่าบริเวณขื่อเนี่ย มีเชือกแห่งนี้อยู่จริงๆครับแม่บ้านที่ทำความสะอาดประจำชั้นนั้นจู่ๆก็หายหน้าหายตาไปครับเจ้าหน้าที่หอก็มาแจ้งว่าเขากลับต่างจังหวัดบ้างเขาลาออกแล้วบ้างต่างๆนานานะครับแต่นักศึกษาหลายคนเนี่ยจะรู้ครับว่าแท้จริงแล้วป้าแม่บ้านคนนั้น ผูกคอเสียชีวิตที่ห้องน้ำแห่งนี้ครับซึ่งในปัจจุบันนะครับห้องน้ำดังกล่าวเนี่ยได้เปิดใช้งานตามปกติแล้วนะครับถ้าเข้าไปแล้วเห็นว่ามีแม่บ้านผิวคล้ำผมหยักศกเนี่ยยิ้มให้ก็อย่าลืมยิ้มตอบแกด้วยนะครับเพราะว่าคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ผมต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าเรื่องราวต่างๆนี้ต้องใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลในการรับชมรับฟังให้ดีๆนะครับเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่รุ่นพี่ต่างๆเนี่ยเขาก็ถ่ายทอดมาสู่รุ่นน้องกันครับเรื่องที่หลอนที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องราวของเพลงอาถรรพ์แต่ถ้าเรื่องดังๆที่หลายๆคนเขาพูดต่อๆกันในมหาลัยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของพวก เรือนไทยอะไรต่างๆรวมถึงเรื่องราวของบทเพลงอาถรรพ์หรือว่าเพลงรักน้องนั่นนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับบทเพลงนี้นะครับถูกแต่งขึ้นโดยนักศึกษาคนหนึ่งของคณะเภสัชครับไม่ใช่บทเพลงของนักศึกษาคนนั้นที่เสียชีวิตไปเป็นผู้แต่งนะครับแต่ว่าผู้แต่งเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องหลอนของมหาลัยแห่งนี้นะครับซึ่งผมต้องขอบอกนะครับว่าเรื่องราวหลอนๆเกี่ยวกับพวกมหาลัยโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ยทุกที่ครับมีเรื่องหลอนหมดเพราะว่าพื้นที่เดิมในอดีตนั้นเป็นมาอย่างไรก็ไม่มีใครทราบครับแต่ที่ก็มีเรื่องหลอนเกิดขึ้นต่างกันไปครับถึงอย่างไรแล้วนะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลในการรับชมรับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของหลอนตามสั่ง EP ที่ 33 EP ต่อไปนี้นะครับถ้าใครอยากจะฟังเรื่องราวของมหาวิทยาลัยอื่นๆอีกนะครับอยากฟังเรื่องหลอนของมหาวิทยาลัยไหนนั้นลองคอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าอยากจะฟังเรื่องราวของมหาวิทยาลัยที่จังหวัดอะไรอีกเดี๋ยวผมจะไปรวบรวมเรื่องสยองขวัญของมหาวิทยาลัยต่างๆมาให้รับชมรับฟังกันครับก่อนจากกันไปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหลอนถัดไปด้วยนะครับหลายๆคนเนี่ยพลาดคลิปหลอนมาหลายคลิปแล้วนะครับเพราะว่าลืมกดกระดิ่งนี้แหละครับและที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ครับถ้าคุณชื่นชอบเรื่องหลอนอย่าลืมบอกเพื่อนมากด Subscribe ผมด้วยนะครับเราจะเติบโตไปสู่ 500,000 sub 600,000 sub 700,000 sub จนไปถึง1 ล้าน sub ได้ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ฟังอยู่ในตอนกลางคืนนั้นขอให้คุณนอนหลับฝันดีแล้วถ้าเกิดว่า คุณได้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้วฟังเรื่องนี้อยู่ในตอนกลางคืนอยู่ในหอพักมหาวิทยาลัยหรือว่าหอพักบริเวณรอบๆมหาวิทยาลัยนั้นถ้าได้ฟังเรื่องนี้ขอให้คุณโชคดีครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ